สวดให้เขาหน่อยได้ไหมพระอาจารย์
ให้พร
ให้พรหน่อยได้ไหมคะ
จะให้พร
จ้ะ จ้ะ
ตรงนู้นน่ะ ข้างล่าง
ข้างล่าง ไปข้างล่างเลย
Before that, give the blessing for you.
Yes, okay. Thank you.
ไปโยมโชว์ไปเลย เสร็จแล้วค่อยให้พรครับ คือพระเราต้องถวายก่อนถึงให้พรนะ ให้พรก่อนไม่ได้
But, you know, if you're working hard in an office.
ไอ้หมากอันนั้นได้นะคะ หมากอีหยัง หมากพริก หมากอันหยังอันน่ะ หมากฟิกอันน่ะค่ะท่าน
มะเดื่อไทย
มะเดื่อไทยนะ
ใช่
โอ้ย มะเดื่อไทยเพิ่นน่ะ
กินกับปลาร้าบองแซ่บ
แซ่บ กินเบิดแล้วพี่ไทยค่ะ พี่ไทยกินอร่อยหมดเลย พี่ไทยก็ อันนี้คือหมากเดื่อ หมากพริกบอก
ไป
ไปเลยค่ะ หนูทำคลิป
Yes.
อันที่ลงเนินเขาเลยค่ะ
ไม่ใช่ มัน expensive to keep นะ
ใช่
มีแต่เงินทั้งนั้นเลยนะ โอ้โห เอาเงินมาลงในสวนเยอะมาก
ใช่ เงินในสวน
เพราะต้นไม้ดอกไม้
หมากพริกเด้อค่ะเด้อนี่
No.
ทีม เจ้าของบ้านเด้อค่ะ มหาเศรษฐีหมื่นล้านเมืองเจอร์ซีย์ งามขนาดเลยเพิ่น I make YouTuber in Thailand.
Okay.
So don't worry, you in my modeling.
<laughs>
You look good the time I saw you. You might not remember.
Yes, I do. Yes, now I remember when you came last time. Yes.
Yeah. But I don't been here for long time.
So where are you staying now?